ทุกคนวันนี้มีทำความสะอาดห้องน้ำค่ะ
แต่มันจะมีแมวอยู่ตัวหนึ่งที่ชอบเข้าไปป่วนน้ำก็ชื้นแล้วก็ชอบเข้าไปจังเลยพอบ่นเนี่ยก็กัดไหนๆก็ไหนๆแล้วต่อด้วยห้องน้ำพี่คุดเลยค่ะรักมีหน่อยได้ไหมในฐานะคนทำความสะอาดห้องน้ำก็ได้คำตอบคือไม่ค่ะ
ห้อง ไหน ค่ะ เป็นได้แค่คนขัดห้องน้ำป้าถามจริง
ทรายห้องน้ำพี่คุดเนี่ยแม่เลือกแบบที่ทิ้งชักโครกได้ค่ะทรายตัวนี้เลยค่ะ
เป็น
UrbanMoof เป็นทรายแมวจากมันสำปะหลังนะคะ เป็นออร์แกนิกแท้ 100%เลยค่ะ
ทรายตัวเนี้ยฝุ่นน้อยมาก จับตัวเป็นก้อนได้เร็ว
ควบคุมกลิ่นได้ดีค่ะ แล้วก็ทิ้งลงชักโครกได้ไม่อุดตันที่สำคัญเนี่ยปลอดภัยต่อแมวที่กินทรายค่ะ
ที่
มีทั้งหมด
ค่ะ
3 กลิ่นนะคะทรายแมวกลิ่นธรรมชาติกลิ่นชานมไข่มุก แล้วก็กลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะแค่ฟังชื่อกลิ่นนะพี่คุดก็อดใจแทบไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน
ค่ะ
วันนี้ค่ะแน่นอนว่าแม่ต้องลองกลิ่นชานมไข่มุกทุกคนกลิ่นมันหอมชานมไข่มุกมากเนี่ยที่บอกว่าปลอดภัยต่อแมวที่กินทราย
ทุก มาก
มาถึงอ่ะพี่คุดนางก็กินแล้วเนี่ยจะตามไปกินในกระบะอีกด้วย
แล้ว
เสร็จแล้วก็มีคนรีบใช้บริการแล้วหนึ่งค่ะทรายของเขาเนี่ยไร้ฝุ่น 99.9%เลยค่ะ ควบคุมกลิ่นได้ดี สามารถใช้ได้กับกระบะทรายแล้วก็ห้องน้ำอัตโนมัตินะคะ จับตัวเป็นก้อนได้รวดเร็วมากใช้เวลา 3 วินาทีก็เอาไปทิ้งชักโครกได้เลย
แล้วค่ะ อยากให้ลองใช้กัน
ทรายแมวมันสำปะหลัง UrbanMoof กดลิงก์ด้านล่างได้เลย